ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เทพกาลเวลา ตอนที่ 77 ดอกไม้สีเพลิง มีดอกไม้สีแดงเข้มสวยสดผุดขึ้นมาเพียงดอกเดียวบนยอดสุดของกองหิน ผิดแผกไปจากสภาพแวดล้อมที่กันดารและแห้งแล้งมันช่างสดใสและมีชีวิตชีวาดูงดงามจนน่าอัศจรรย์ หลังจากจ้องไปยังดอกไม้พักหนึ่งสัญชาตญาณของหลินต้งก็บอกเขาว่าดอกไม้นี้ไม่ธรรมดา เพราะมันสามารถผลิตอกออกใบในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายตัวมันเองได้เช่นนี้บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่ามันต้องมีความพิเศษในตัว เสี่ยวเหยียนเดินวนไปวนมาใกล้กองหินยักย้ายคำรามใส่ดอกไม้เป็นพักๆแต่ก็ไม่กล้าแต่ต้องอยู่ดี หลินต้งที่ยืนอยู่บนก้อนหินร้อนระอุเงยหน้ามองไปยังดอกไม้สีเพลิงอย่างลังเลชั่งใจอยู่นานเขากัดกรามแน่นปีนขึ้นไปบนกองหิน ชี้ชี้ ฝ่ามือเมื่อสัมผัสเข้ากับก้อนหินก็เกิดเสียงเหมือนไม่ไฟไอเย็นของคลื่นหยินณจุดตันเถียนของหลินต้งแผ่ออกมาปกคลุมไปทั่ว ปกป้องร่างเขาไม่ให้ถูกเผาไหม้จากความร้อนสูง หลินต้งรีบปีนขึ้นไปบนกองหินยักย้ายเขาเห็นหลุมขนาดเล็กเท่าหัวคนที่ด้านบนสุดนั่น ดูเหมือนว่าหลุมนี้จะลึกลงไปถึงใต้พิภพรังสีร้อนระอุปทุขึ้นมาเป็นระยะ ถ้าเดาไม่ผิดพลังหยางบริเวณนี้คงมีต้นกำเนิดจากหลุมลึกนี่ หลินต้งพลันเข้าใจทุกอย่างเขาหันไปมองที่ดอกไม้สีสดที่อยู่ใกล้กับปากหลุม ราวกับมันรับรู้ถึงสายตาที่จ้องมองมาจู่ๆดอกไม้สีเพลิงก็เริ่มสั่นไหวไปมากลิ่นหอมอ่อนๆกำจายฟุ้งไปทั่วบริเวณหมอกที่ลอยอยู่รอบๆมันเข้าล้อมร่างของหลินต้งไว้ทำให้เขาสูญเสียการรับรู้ ความรู้สึกอ่อนล้าบังเกิดขึ้นภายในร่างคล้ายกับพลังชีวิตของเขาถูกกลิ่นพิศวงนี่ดูดออกไปจนหมดเกลี้ยง สติของหลินต้งดิ่งลงเรื่อยๆทว่าดอกไม้สีเพลิงกลับสว่างไสวมีชีวิตชีวาดูราวกับเปลวเพลิงมากขึ้นทุกที ชั่วจังหวะที่เขาประสบกับพยันตรายตรงหน้าอย่างไม่ทันตั้งตัวมือขวาก็เริ่มสั่นอย่างแรงหมอกกลิ่นหอมประหลาดที่ห้อมล้อมหลินต้งไว้ก็ค่อยๆความหนาแน่นลง ทำให้หลินต้งตื่นตัวได้สติขึ้นมาอีกครั้งเขาจ้องไปยังดอกไม้เพลิงด้วยสายตาหวาดระแวง อย่างไม่รอช้าเขารีบล่าถอยออกไปทันทีที่เขาคิดจะออกจากสถานที่ประหลาดแห่งนี้พลังสายหนึ่งก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือขวาเป้าหมายของมันคือดอกไม้อันเย้ายวนดอกนั้น พลังจากหินลึกลับที่พุ่งออกมาทำให้ดอกไม้แสนสวยถูกกระชากอย่างถอนรากถอนโคนมันลอยตรงมายังฝ่ามือด้านขวาท่ามกลางสายตาประหลาดใจของหลินต้ง ฟูฟู ทันทีที่ดอกไม้สัมผัสกับฝ่ามือขวารัศมีพลังก็ปะทุขึ้นดอกไม้เพลิงค่อยๆเหี่ยวเฉาลงละลายกลายเป็นของเหลวสีแดงเข้มเหนียวเหนอะแล้วค่อยๆซึมเข้าไปในฝ่ามือเขา หลินต้งเห็นเข้าก็ตกใจ เกิดอะไรขึ้นบรึม ทันทีที่ของเหลวสีแดงเข้มแทรกซึมเข้าสู่ฝ่ามือเขาก็ได้ยินเสียงประตูขึ้นในหัว จากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกสิ่งเดียวที่เขารับรู้ได้คือพลังมหาศาลที่วงเวียนอยู่ในร่างของตนราวกับมีสัตว์ป่าบุกตะลุยเข้าไปในจิตอย่างรุนแรง อาก เสียงร้องอย่างเจ็บปวดดังขึ้นในถ้ำเงียบสงบร่างของหลินต้องหล่นลงมาจากด้านบนกลิ้งไปตามพื้นในหัวของเขาเหมือนว่าจะพองจนแทบระเบิด ความเจ็บปวดแสนสาหัสนี้ทำให้สีหน้าของเขาดูแย่เอามากๆเสี่ยวเหยียนที่เห็นหลินต้องม้วนหลายตลบไปตามพื้นดินก็ได้แต่ส่งเสียงคำรามด้วยความกังวลใจแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่กล้าเข้าใกล้เจ้านาย มันรับรู้ได้ถึงพละกำลังมหาศาลที่วิ่งวนอยู่ในร่างของหลินต้องสายพลังนี้แข็งแกร่งจนอาจจะสังหารมันได้ เสียงร้องทรมานดังขึ้นในถ้ำเส้นเลือดบนใบหน้าของหลินต้องปูดโปนมิหนำซ้ำยังกระเพื่อมไปมาราวกับหนอนไต่ยั่วเยี้ย หลินต้องรับรู้อย่างชัดเจนว่าพลังจิตของตนกำลังผสานเข้ากับพลังมหาศาลที่พุ่งเข้ามาในร่างอย่างรวดเร็วทันทีที่พลังทั้งสองเชื่อมต่อกันพลังจิตของเขาเติบโตขึ้นถึงขีดสุด ระหว่างที่พลังจิตของเขากำลังพัฒนาจนแข็งแกร่งความเจ็บปวดก็ทวีคูณเป็นเท่าตัว หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปจิตของหลินต้องคงได้แตกสลาย เพราะพลังมหาศาลนี้อย่างแน่นอน ภายใต้ความเป็นความตายตรงหน้าจิตของหลินต้องค่อยๆแจ่มชัดขึ้นร่างของเขาสั่นเทาไม่หยุดเนื่องจากเขาข่มกลั้นความเจ็บปวดไว้และพยายามแก้ไขสถานการณ์อย่างสุดกำลัง ขอบคุณนิสัยมุ่งมั่นไม่ย่อท้อซึ่งหล่อหลอมเขามาตั้งแต่เยาว์วัยหลินต้งจึงอดทนกับความเจ็บปวดนี้จนได้ หากเป็นคนอื่นอาจจะเสียสติหรือไม่ก็ขาดใจตายกับความเจ็บปวดระดับนี้ไปแล้วแววตาบ้าระห่ำปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาจู่ๆเขาก็ตะโกนคาถาบทหนึ่งออกมาจากจิตใต้สำนึก วิญญาณถูกแยกออกเป็นหยินหยางการเคลื่อนไหวจิตเริ่มต้นที่ชีวิต คาถานี้มาจากเสินต้งเพียรหลินต้งเหมือนกับคนจมน้ำที่คว้าฟางเส้นสุดท้ายไว้ได้โดยไม่มีอาการลังเลเขาท่องคาถาบทที่สองต่อจากบทแรกทันที ตำราฝึกการเคลื่อนไหวของจิตที่เหยียนต้าซือจากเมืองเหยียนมอบให้กับหลินต้องแยกออกเป็น3บทที่แตกต่างกันหลายเดือนที่ผ่านมาหลินต้องเข้าใจเพียงบทแรกเท่านั้น ทว่าที่เหลืออีก2บทเขามีความก้าวหน้าเล็กน้อยแต่ความก้าวหน้าที่เชื่องช้าก่อนหน้านี้จู่ๆก็พุ่งพรวดอย่างรวดเร็วทันทีที่เขาตะโกนคาถาบทที่2ออกไป หลินต้องรู้สึกอย่างชัดเจนว่าเขาสามารถควบคุมจิตได้มากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ร่างของเขาหยุดสั่นลงแล้วเขาตะเกียกตะกายนั่งบนพื้นเริ่มท่องคาถาในหัว พลังจิตที่ไร้ตัวตนพุ่งทะยานเข้าไปในจิตของหลินต้ง หลังจากที่หลินต้งบรรลุสองบทที่เหลือเป็นที่เรียบร้อยไม่กี่อึดใจพลังจิตอันทรงพลังก็ถูกสูบจนแห้งเหือด หากเหยียนต้าซือรู้ว่าหลินต้งสำเร็จบทที่2และ3ของการเคลื่อนไหวพลังจิตได้ภายในชั่วจิบชาไม่อยากที่จะเดาสีหน้าของชายชราเลย หลินต้งที่บรรลุทั้ง3บทของเสินต้งเพียรพลันสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างบุกเข้าไปเปิดประตูแห่งจิตของตนเขารับรู้ถึงพลังมหาศาลที่ทะยานไปยังจุดกึ่งกลางศีรษะ จุดนี้หวานเปิดออกแล้ว เมื่อรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นหลินต้งผงะไปเล็กน้อย จากที่เขาอ่านเนื้อหาในตำราเสินต้งเพียร ในนั้นเขียนเอาไว้ว่าขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการฝึกจิตก็คือการเปิดจุดหนีหวาน ในตำรากล่าวไว้ว่าบนศีรษะของคนเรามีจุดสำคัญอยู่ทั้งหมด9จุดคล้ายกับสวรรค์ทั้ง9ชั้นจุดตรงกลางกระหม่อมเยื้องไปด้านหลังเรียกว่าจุดหนีหวาน เป็นจุดที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นแหล่งกำเนิดพลังจิตในร่างของมนุษย์ อีกทั้งยังเป็นจุดเดียวที่สามารถเชื่อมต่อกับจุดตันเถียนที่เป็นแหล่งกำเนิดของพลังหยวนในร่างเมื่อพลังจิตผสานเข้ากับพลังกาย คนคนนั้นก็จะพัฒนาขีดความสามารถขึ้นมาได้อย่างไร้ข้อจำกัด ตอนนี้พลังจิตจำนวนมากของดอกไม้เพลิงกำลังพุ่งเข้าสู่จุดหนีหวานของหลินต้องราวกับคลื่นยักษ์ย้ายในมหาสมุทรและเมื่อพลังจิตสายสุดท้ายเข้าไปได้สำเร็จ ความรู้สึกปวดหัวของหลินต้งก็หายไปในพริบตาดวงตาทั้งสองที่ปิดสนิทเบิกโพลง เสียงคำรามที่ไม่สามารถควบคุมได้ก็ดังขึ้นจากริมฝีปากของเขา พอสิ้นเสียงพลังจิตอันแข็งแกร่งไร้ตัวตนที่ถูกเขาสั่งงานก็ระเบิดออกมาจากจุดนี้หวานทันที ตูม ถ้ำขนาดใหญ่สั่นสะเทือนกระแสคลื่นอันไร้รูปลักษณ์พุ่งจากร่างของหลินต้องกระแทกใส่ชั้นหินทำให้มันปริแตกส่งเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นไปหมด หา หลินต้องหายใจแทบไม่ทันพอเงยหน้าขึ้นดูความเสียหายที่ตัวเองทำลงไป แววตาตกตะลึงฉาบบนใบหน้า ตอนที่ 78 พลังจิตที่เพิ่มพูน นี่คือพลังจิตหรือ หลินต้องจ้องไปยังรอยแยกที่เกิดใหม่บนผนังหินอดที่จะพึมพำกับตนเองไม่ได้สีของดวงตาเขายิ่งเข้มขึ้นเรื่อยๆพลังทำลายล้างของพลังจิตที่เห็นนี้สามารถเทียบเท่ากับผู้มีพลังระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นปลายได้อย่างสบายๆนี่มันดอกไม้บ้าอะไรกัน หลังจากเรียกสติกลับมาหลินต้องพลันนึกถึงความเจ็บปวดที่เพิ่งผ่านพ้นสีหน้าซีดเผือดลงอีกครั้งเวลานี้เขารู้ว่าพลังจิตของตนแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าตัว และการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดจากดอกไม้ดอกนั้น ทว่า หากเทียบพลังจิตที่มีหลายระดับหลินต้องคงก็เป็นเพียงมือสมัครเล่นแต่อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าพลังจิตที่ไม่คุ้นชินจะกลายเป็นไม้ตายของตัวเองไปได้ แม้จะไม่เคยทดสอบความยอดเยี่ยมของพลังจิตมาก่อนหลินต้งก็มีความมั่นใจแปลกๆว่า หากเขาใช้พลังจิตต่อสู้กับผู้อื่นน่าจะต่อกรได้กระทั่งผู้มีพลังเทียนหยวนจิ้งขั้นปลายเลยทีเดียว ดูท่าว่าการฝึกพลังจิตจะง่ายกว่า หากเทียบกับการฝึกกำลังภายในแบบหยวน หลินต้งเกาศีรษะถึงยามนี้เขาจะบรรลุสองบทสุดท้ายของเสินต้งเพียรแล้วต้องขอบคุณที่มันเปิดอนาคตอันสดใสให้ คาดว่า แม้จะไม่มีเหตุการณ์ประหลาดในวันนี้เขาก็อาจจะบรรลุบทเรียนทั้งสามได้ในครึ่งปีการพัฒนานี้ดูเหมือนจะรวดเร็วกว่าการฝึกพลังหยวนอย่างเทียบไม่ติด ทั้งหมดคือความคิดของหลินต้งเพียงคนเดียว หากเหยียนต้าซือรู้เขาจะต้องกระอักเลือดแน่ เพราะตอนแรกที่ฝึกกว่าเหยียนต้าซือจะบรรลุบทเรียนทั้งสามของตำราพลังจิตก็ต้องใช้เวลาหลายปีใครจะกล้าบอกว่าการฝึกพลังจิตง่ายกว่าการฝึกพลังหยวนกัน หลินต้องสะบัดหัวไล่ความเจ็บปวดที่เหลือออกไปค่อยๆลุกขึ้นเขามองไปยังมือขวาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆทำให้หินลึกลับสั่นสะเทือนเบาๆถึง แม้จะไม่สามารถอธิบายได้เขาก็ตระหนักได้ว่าพลังมหาศาลที่กลั่นมาจากดอกไม้นั่นถูกดูดซาบโดยหินลึกลับ พลังที่เขากวาดจากดอกไม้เข้าไปเป็นเพียงปริมาณเล็กน้อยเท่านั้นต้องขอบคุณที่มันมีเพียงน้อยนิด เพราะถ้าเขาดูดซาบเข้าไปทั้งหมดหลินต้องเชื่อว่าหัวของตัวเองคงจะระเบิดและเป็นกองเลือดไปเสียแล้ว นิ้วของเขาลากเบาๆบนฝ่ามือคิ้วก็เลิกขึ้นตามยามนี้หินลึกลับดูแปลกประหลาดไปกว่าเดิม เขาอยากรู้แหล่งกำเนิดของมันเสียจริง ป้าง ขณะที่หลินต้องกำลังเข้าภวังค์ความคิดจู่ๆก็ได้ยินเสียงหินตกลงมาจากทางปากถ้ำไม่นานร่างเงาคนหลายสายก็พุ่งเข้ามาอย่างเร็วพอพวกเขาเห็นหลินต้องก็พากันถอนหายใจโล่งอก ท่านพ่อท่านปู่ หลินต้องได้แต่เอ่ยทักแล้วยืนอึ้งด้วยไม่รู้จะทำอย่างไรต่อที่เข้ามามีหลินเจิ้นเทียนหลินเซียวและคนอื่นๆอีกหลายคน เจ้าเด็กบ้านี่เจ้าไม่เข้าหรือว่าโลกมันลึกล้ำและกว้างใหญ่เพียงใด มีที่ไหนอีกที่เจ้ายังไม่บุกเข้าไป หลินเจิ้นเทียนและคนที่ตามมากรูกันเข้ามาหาหลินต้องกวาดตามองรอบๆด้วยแววตาดุดัน จากนั้นก็เริ่มตำหนิ หลินต้องแซงหัวเราะออกไปเป็นการตอบรับ เมื่อเห็นว่าหลานชายปลอดภัยดีหลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆก็แสดงอาการโล่งอกพอพวกเขาเริ่มสำรวจรอบๆถ้ำสีหน้าตกตะลึงก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของทุกคน ช่างเป็นคลื่นหยางที่สมบูรณ์แบบอะไรเช่นนี้ หลินเจิ้นเทียนและพรรคพวกเมื่อรับรู้ถึงลมที่ร้อนระอุ ตอนแรกก็แสดงอาการดีอกดีใจแต่ไม่นานใบหน้าก็เริ่มบูดบึ้ง น่าเสียดายจริงๆคลื่นหยางที่นี่รุนแรงเกินไปไม่สามารถดูดซาบเข้าสู่ร่างกายของคนได้ไม่อย่างนั้นที่แห่งนี้คงเป็นสนามฝึกซ้อมที่ทรงคุณค่าแน่ๆเสียงพูดประโยคที่ว่ามาจากผู้ติดตามทำให้สีหน้าของหลินเจิ้นเทียนเผยความผิดหวังคลื่นหยางในสถานที่แห่งนี้มีประสิทธิภาพมากเมื่อเทียบกับคลื่นหยางทั่วไปในฟ้าดิน หากเขาสามารถซึมซับคลื่นหยางในนี้ได้สำเร็จเขาอาจจะสามารถทลายขอบเขตของพลังได้ หลังจาก10 กว่าปีแห่งความซบเซา ตอนนี้หลินเจิ้นเทียนเป็นผู้ฝึกยุทธระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นปลาย หากพัฒนาอีกเพียงขั้นเดียวเขาจะเข้าสู่ระดับหยวนตันสิ่งนี้คงจะเขย่าทั้งแผ่นดินและตระกูลหลินให้สั่นคลอนไปทั่ว เมื่อเห็นสีหน้าผิดหวังของหลินเจิ้นเทียนหลินเซียวและคนอื่นได้แต่ถอนหายใจ หากหลินเจิ้นเทียนสามารถเข้าสู่ระดับหยวนตันแล้วละก็ตระกูลหลินของพวกเขาจะมีสิทธิ์มีเสียงขึ้นไม่ใช่เฉพาะในเมืองชิงหยางแต่รวมไปถึงเมืองเหยียนอีกด้วย ถึงเวลานั้นต่อให้ตระกูลเหลยตระกูลเซี่ยจะรวมหัวกันพวกเขาก็ได้แต่ขู่ตระกูลหลินไปวันๆเท่านั้น หลินต้องเหลือบมองหลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆที่กำลังตกอยู่ในภวังค์สีหน้าเขาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมเมื่อเขาพลิกมือขวาขึ้นแรงดึงดูดพลังมหาศาลก็แผ่ออกมาชั่วขณะที่คุยอยู่นั้น เขาก็ดูดซาบคลื่นหยางรอบตัวมาไว้ที่ฝ่ามือไปด้วยหลินต้องไม่ได้ดูดซาบคลื่นหยางเข้าร่างตรงๆแต่เขากลั่นกรองมันโดยใช้หินลึกลับเป็นตัวกลาง ตอนนี้พลังจิตของหลินต้องแข็งแกร่งมากขึ้นหลายเท่าเขาค่อยๆเรียนรู้สิ่งที่หินลึกลับทำได้เช่นความสามารถในการกลั่นกรองพลังงานดิบ ต้องนี่เจ้ากำลังทำอะไร คลื่นหยางที่แผ่ซ่านอยู่รอบกายคนทั้งหมดจู่ๆก็เปล่งประกาย หลินเซียวบังเกิดสีหน้าตื่นตระหนกตะโกนใส่บุตรชายทันควัน ครั้นได้ยินเสียงตะโกนของหลินเซียวคนอื่นๆก็รวบรวมสติกลับมาพอพวกเขาเห็นหลินต้องสามารถดูดซับพลังหยางโดยรอบได้สีหน้าคนทั้งหมดก็เปลี่ยนไป ท่านพ่อ สิ่งที่พวกท่านทุกคนต้องการคือคลื่นหยางชนิดนี้ใช่หรือไม่ ท่ามกลางสายตาจับจ้องของทุกคนหลินต้องคลี่ยิ้มอย่างอ่อนโยนยกมือด้านขวาขึ้นแสงสีแดงเจิดจรัสหมุนคว้างเป็นทรงกลมอยู่บนฝ่ามือของเขาหลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆพากันตะลึงงัน พวกเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นหยางลักษณ์พิเศษที่มีอยู่เต็มถ้ำในทีแรกแต่จู่ๆกระแสพลังอันรุนแรงนี้ก็ค่อยจางหาย บ่งบอกได้ว่าคลื่นหยางชนิดพิเศษนี้สามารถดูดซาบเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ได้โดยตรง สิ่งนี้ บางคนฉงนจนพูดไม่ออกได้แต่เฝ้ามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เวลา ต่อมาพวกเขาก็รีบตั้งสติหลินเจิ้นเทียนปราดเข้าไปคว้าแขนทั้งสองข้างของหลินต้องเขย่าร่างหลานชายด้วยความตื่นเต้นดีใจ เยี่ยมมาก ไอ้หลานชายเจ้าทำได้อย่างไรกัน ไม่ยากเลยที่จะเข้าใจว่าทำไมหลินเจิ้นเทียนถึงปลื้มปีติขนาดนี้ เพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้เขาก้าวเข้าสู่ระดับหยวนตันสำเร็จเรื่องนี้คือความอยู่รอดที่แท้จริงสำหรับเขาและตระกูลหลินเลยก็ว่าได้ ท่านปู่ หลังจากที่ข้าดูดซาบคลื่นหยางเหล่าเข้าสู่ร่างข้าจะหมุนมันไปรอบๆทำให้องค์ประกอบที่หนาแน่นรุนแรงในทีแรกค่อยๆจางหายไปขอรับ หลินต้องไม่ต้องการเปิดเผยเรื่องหินลึกลับออกไป ดังนั้นเขาจึงกระพริบตาปริบๆกล่าวด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสา ได้ยินคำตอบของเด็กหนุ่มหลินเจิ้นเทียนและคนอื่นๆพากันงงงันมันเป็นไปได้อย่างไรกัน ท่านพ่อหรือว่าต้งเอ๋อมีร่างกายแบบพิเศษสามารถคัดกรองคลื่นพลังงานที่อันตรายหรือสารที่เป็นโทษต่างๆได้ด้วยตัวของเขา หลินเซียวขมวดคิ้วขึ้นพูดให้เหตุผล คิ้วของหลินเจิ้นเทียนผูกกันเป็นปมแน่นคำอธิบายนี้ไม่ไร้สาระเกินไปหน่อยหรือ ทว่าเขาก็ไม่อาจคิดคำอธิบายอื่นออกมาได้เช่นกัน ท้ายที่สุดก็ได้แต่พยักหน้าเห็นด้วย ฮ่าฮ่าท่านพ่อถึงไม่มีคำตอบที่ชัดเจน นี่ก็ยังเป็นข่าวดีมาก หลินเขินที่ยืนอยู่ใกล้ๆพูดขึ้นคลี่รอยยิ้มปลื้มปิติ ท่านปู่ครั้งหน้า หากท่านอยากฝึกซ้อมวิชาข้าจะดูดซาบคลื่นอย่างให้ก่อนใช้ร่างของตัวเองกรองมันเข้าแล้วคอยส่องให้กับท่านด้วยวิธีนี้ท่านจะสามารถดูดซับมันได้ใช่หรือไม่ หลินต้องเสนอแนะขึ้นอย่างถ่อมตน แน่นอน เยี่ยมที่สุด พอได้ยินวิธีการที่ว่าหลินเจิ้นเทียนก็เหมือนกับเด็กน้อยที่ตื่นเต้นดีใจตะโกนซ้ำๆไม่หยุด หลังจากเสียงตะโกนเงียบลงเขาก็เรียกสติกลับมาด้วยท่าทางเคอะเขินเงอะงะเหลือบมองไปที่หลินเซียวและคนอื่นๆที่กำลังหลุดขำบุคลิกเคร่งขรึมของหัวหน้าตระกูลถูกทำลายไม่เหลือชิ้นดี หลินเซียวและคนอื่นๆพากันหัวเราะชอบใจหลินต้งเองก็ยิ้มกว้างในตระกูลหลินผู้ที่สามารถบรรลุระดับหยวนตันได้เร็วกว่าใครต้องเป็นหลินเจิ้นเทียนแน่แท้ยิ่งไปกว่านั้นหลินต้องรู้ดีว่า หากตระกูลหลินสาขาชิงหยางมีผู้ฝึกยุทธระดับหยวนตันขึ้นมามันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในอนาคต เมื่อเวลานั้นมาถึงตระกูลหลินของเขาก็ไม่ต้องหวาดกลัวตระกูลเหลยและเซี่ยอีกแล้ว สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป เทพกาลเวลา